จ๋าเคยสัญญาว่าจะพาไปดูสวนแต่งทุกอย่างนะครับผมสำหรับรอบบ้านราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาทได้นะครับผม เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะจากคลิป home tour นะครับผมที่ดมเคยทำไปนะเพื่อนจ๋าเคยสัญญาว่าจะพาไปดูสวนรอบบ้านนะครับผมตอนนั้นใช้คำว่าสวน <laughs> ดูตอนนี้ว่าจะยังเป็นสวนหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรยังไงนะวันนี้เดี๋ยวจะมากินหมูกระทะในบ้านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรอบบ้านกันนะว่าเอ๊ะตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับผมแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับตามมาเลยครับนะครับเพื่อเข้ามาดูสวนรอบบ้านกันนะเพื่อนจ๋าและนี่คือบริเวณรอบบ้านนะครับผมเป็นสวนจริงจะบอกว่าตอนที่ทำคลิปตอนแรกมันเป็นต้นไม้เว้ยเพื่อนเป็นต้นไม้เป็นสวนต่างๆแต่ว่าจะบอกว่าโดยเป็นคนที่แบบเลี้ยงต้นไม้นะครับปลูกอะไรก็ไม่รอดก็เลยตัดสินใจถอนเลยถอนหญ้าจริงนะครับผมและปลูกเป็นหญ้าเทียมเห็นไหมเพื่อนจ๋าเป็นหญ้าเทียมแล้วก็ปลูกกระเบื้องสวยๆเอาไว้กระโดดแบบยองแยงยองแยงเงี้ยนะครับผมหญ้าเทียมตรงนี้เราจะใช้เป็นแบบหญ้าเกรดแบบพรีเมียม number one เลยจะมีรั้วที่แบบอยู่รอบบ้านเลยเห็นไหมเพื่อนจ๋าเดี๋ยวพาไปดูอ่าคือคอนเซปต์เราก็จะเป็นแบบทำเป็นบ้านแบบ neat ๆ clean ๆนะครับผมผมชอบแบบสะอาดสะอาดโล่งๆเนี่ยครับผมอ่ะก็มีสายยางและจะบอกว่าต้นไม้ที่เหลือตอนนี้มีอยู่แค่จุดเดียวก็คือตรงนี้นะครับผมมุมบ้านตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ต้นเข็มต้นกะเพราอะไรเราก็ปลูกกันไปนะครับผมแต่อยากให้เพื่อนดูตรงนี้ตรงนี้โดมนะครับผมทำเขาเรียกอะไรนะเป็นก่ออิฐก่อปูนขึ้นมาผมแล้วก็ทำเป็นกระเบื้องลายสวยๆเลยเห็นไหมครับแล้วก็มีก้อนหินวางนะอยากทำให้มันดูสะอาดเรียบร้อยเพื่อนครับนี่ครับผมเราก็จะยาวไปจนถึงหลังบ้านเลยเพื่อนจ๋านะครับผมเดี๋ยวไปเดินดูรอบบ้านกันนิดนึงเห็นไหมก็จะวางท่ออะไรให้แบบสวยเสยเลยนะครับ รอบบ้านตรงนี้ก็จะปูหญ้าเทียมทั้งหมดเลยเพื่อนจ๋า เห็นไหมอันนี้เราก็เดินเข้ามา เดินเข้ามาเราก็สามารถเดินรอบบ้านได้เลยนะจ๊ะก็จะเห็นว่ารั้วนะครับผมก็จะทำเป็นไม้สวยๆทาสีสวยๆแล้วก็ใช้วัสดุดีนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินเข้าไปอ่ะมาถึงหน้าบ้านตรงนี้ บริเวณหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งก็ปูกระเบื้องแบบอันนี้คือออกแบบเองนะครับผมว่าอยากได้เป็นอย่างนี้เอ่อตารางทำอย่างนี้คือทุกอย่างคือเรา ดีไซน์เองหมดเลยนะครับอ่ะบริเวณรอบบ้านนี้ก็จะเห็นหน้าบ้านอ่ะเห็นต่างๆมีรถมีสามล้อคู่ใจนะครับผมเป็นรถไฟฟ้า <laughs> อันนี้คือจะชอบขี่ไปประจำนะครับผมขี่ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้แหละก็จะมีหลังคารถมีไฟต่างๆนะเพื่อนจ๋าก็เป็นความร่มรื่นเป็นความสุขที่เราอยู่ในบ้านและที่สำคัญก็ต้องมีโต๊ะม้าหินอ่อนเอาไว้แบบนั่งกินข้าวนั่งเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นไงบ้างเพื่อนครับส่วนรอบบ้านก็จะเป็น feel แบบแต่งตามที่เราชอบนะครับผมชอบแบบโล่งๆสะอาดๆ clean ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาดูจะบอกว่าของจริงเห็นแล้วมันมันดูแพงนะมันดูสวยเออชมบ้านตัวเองแล้วหนึ่ง สำหรับการรื้อนะครับปูหญ้าเทียมแล้วก็กระเบื้องอิฐแต่งทุกอย่างนะครับผมสำหรับรอบบ้านราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาทได้นะครับผมก็จุกกันไปเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบดมอยากได้อะเออรู้สึกว่าถ้าเราแต่งแบบนี้มันจะต้องสวยแน่เลยนะครับผมมันก็สวยจริงๆซึ่งจ่ายเงิน สี่แสน ไปเพื่อให้ได้สวนที่เราชอบนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นแบบ home tour อี พี สองนะครับผมกึ่งๆใครที่ยังไม่ดู อี พี หนึ่งนะครับผมตามไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับดมลง hometour ในบ้านเรียบร้อยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันเลยครับ มาครับเพื่อนครับหลังจากที่ดูรอบบ้านเสร็จนะเพื่อนจ๋ามากินหมูกระทะกันวันนี้เป็นหมูสามชั้นล้วนนะครับผมเป็นคนชอบกินหมูสามชั้นเหลือเกินเริ่มกันเลยนะจ๊ะ อืมโห ขอเริ่มด้วยชิ้นใหญ่ๆนี่ก็จะแบบ เกรียมๆนิดนึงน่ากินมากเลยอ่ะ นี่เลยครับคำโตๆเลยครับ อร่อยมากมาก อืม เพื่อนจ๋าเกรียมๆนิดนึงนะ เป็นไงบ้างเพื่อนจ๋าหลังจากที่ดูรอบบ้านแล้วนะอืมยังไงบ้างตั้งใจแต่งบ้านมากเลยเพื่อนแล้วจะบอกว่าใช้เงินเยอะมากในการแบบแต่งบ้านนะคะผมเพราะว่าแบบได้เงินมาทำงานหนักก็แบบลงกับบ้านเพราะว่าแบบเราอยากมีบ้านของตัวเองไงเพื่อนจ๋าอืม แต่ก็แบบรู้สึกดีนะครับผมรู้สึก ในที่สุดเราก็แบบทำบ้านที่แบบในฝันได้นะ อืมหมูสามชั้น อร่อยนะเพื่อน <laughs> อร่อยมากเลยหมูสามชั้นคือแบบยืนหนึ่งของดมข้าวเลยในการกินหมูกระทะนะ หมูสามชั้นผักแล้วก็เส้นพร้อมกันนะมีความสุข <laughs> อร่อย หมูสามชั้นเอามาเป็นกิโลเลยนะครับผม คนชอบกินอ่ะทำไงดี กินทีก็ต้องกินเป็นกิโลอ่ะดูมาหมูสามชั้น โอ้ยแต่ร้อนนะนะกินแบบอากาศร้อนๆอืม ว้าวโอ้อันนี้น่ากินอันนี้เกรียมๆ เวลาจิ้มน้ำจิ้มนะเพื่อนนะต้องแบบ มันต้องอลามอะไรเงี้ยไอ้ยา อ่าฟินมาก น้องมันหมูอย่าคิดว่าจะรอดนะจ๊ะ ไอ้หยา อันนี้คือที่เด็ดนะครับผม นี่นะคะคำสุดท้ายแล้วนะคะ มันหมู อืม เป็นอร่อยที่สุด ร้อนร้อน วันนี้ดมลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับรักทุกคนเลยนะครับ